สวัสดีค่ะ วันนี้ Happy ทำอาหารกับ AJ Boon Family จะพาทุกๆคนมาทำกินง่ายๆอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราจะมาตำแจ่วกันนะคะ ค่ะวันนี้เราจะมาตำแจ่วพริกสดใส่ปลาร้านะคะ เดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบกันเลยนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ ค่ะ ก็จะมีพริกสดนะคะ ที่เราเอาเสียบไม้ไว้แล้ว เดี๋ยวเราจะนำไปย่างนะคะมะเขือเทศนะคะ กระเทียมหอมแดง เครื่องปรุงก็จะมีน้ำปลา น้ำปลาร้านะคะ น้ำปลาร้าเดี๋ยวเราจะนำไปต้มก่อนนะคะ แล้วก็มะขามเปียก น้ำตาลทรายนะคะ แล้วก็ผงนัวค่ะ เดี๋ยวเราจะมานำวัตถุดิบของเราไปย่างพร้อมๆกันเลยนะคะ
เดี๋ยวเราจะมานำพริกนะคะ กระเทียมของเรานะคะมาย่างนะคะ
มะเขือเทศนะคะ กระเทียม ค่ะเดี๋ยวเราจะย่างพริกกระเทียมของเรา ทิ้งไว้นะคะ ให้เขาสุกนะคะ เดี๋ยวเราจะปิดฝาลงสัก10 นาทีนะคะ เดี๋ยวเราถึงจะมาเปิดดูนะคะ
ค่ะวัตถุดิบของเราได้แล้วนะคะ พริกกระเทียมหอมแดงมะเขือเทศของเรานะคะ ได้แล้วนะคะ กระเทียมนะคะเรามาแกะเปลือกมันออกก่อนนะคะ เพราะว่าเปลือกเขาจะแข็งนะคะ ค่ะเราเปลือกแล้วเราได้วัตถุดิบแล้วนะคะ เริ่มแรกเลยนะคะ เราจะตำหอมก่อนนะคะตำหอมกับตำกระเทียมก่อนนะคะ เดี๋ยวเราตำ หอมแดงของเรากับกระเทียมก่อนเลยนะคะ เพื่อให้เขาแหลกนะคะพริกไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าพริกเขาจะสุกแล้วเขาจะโขลกตำได้ง่ายอยู่นะคะ
ค่ะ กระเทียมหอมแดงของเราเริ่มที่จะแหลกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะนำพริกของเรานะคะ ลงมา ตำไปด้วยกันนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราตำพริกของเราให้เข้ากันกับหอมแดงกับกระเทียมเลยนะคะ ตำให้ละเอียดเลยค่ะ ค่ะพริกกระเทียมของเราหอมแดงของเราได้แหลกแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะนำมะเขือเทศลงมาตำขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายของการตำค่ะ แล้วก็จะตำส่วน มะเขือเทศให้เข้ากันนะคะระวังนะคะนิดนึงนะคะระวังน้ำมะเขือเทศจะกระเด็นใส่นะคะ ค่ะเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาปรุงรสชาติกันเลยนะคะ น้ำปลาร้านะคะที่เราต้มแล้วนะคะ2 3 ทัพพี3 ช้อน 4 ช้อนนะคะ น้ำปลา สัก1 ช้อนก่อนนะคะเดี๋ยวเผื่อมันจะเค็มนะคะอย่าเพิ่งใส่เยอะ แล้วนี่คือผงนัวนะคะใส่ถ้าใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ เราจะตัดนะคะความเค็มด้วยน้ำตาลนะคะ ค่ะ เราจะเติมรสชาติลงไปนิดนึงนะคะให้มีความเปรี้ยวคือน้ำมะขามเปียกนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราจะคนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะเดี๋ยวเราก็จะชิมนะคะ แจ่วพริกสดปลาร้าของเราได้เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราชิมนะคะ ชิมสักหน่อยนะคะว่า รู้สึกจะจืดนะคะถ้าจืดแล้วก็เพิ่มน้ำปลาร้าลงไปนะคะ 5 ช้อน แจ่วพริกสด ปลาร้าของเราได้เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปจัดเสิร์ฟพร้อมๆกันเลยค่ะ
ค่ะแจ่วพริกสดปลาร้าของเราได้เสร็จแล้วนะคะ เป็นยังไงมั่งคะ เพื่อนๆพี่ๆทุกๆคนนะคะ น่าทานไหมคะ ผักเครื่องเคียงหรือว่าเครื่องเคียงที่เราจะกินนะคะ ตามแต่เราชอบนะคะ
แจ่วพริกของเรานะคะ กินได้คู่กันกับไข่ต้มอร่อยนะคะ แล้วก็ไข่ต้มมีประโยชน์นะคะ ค่ะดีต่อร่างกายมีประโยชน์มีโปรตีนนะคะ แล้วก็ปลานะคะก็ดีนะคะคอเลสเตอรอลไม่สูงนะคะ คือเนื้อปลากินได้นะคะ ค่ะยังไงนะคะ ผักเครื่องเคียงก็เราก็หาตามบ้านหรือว่าตามที่เราชอบนะคะได้เลยนะคะ กินคู่กันกับน้ำพริก น้ำแจ่วของเรานะคะค่ะ ไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเราจะมาจิบน้ำนะคะ อย่าลืมนะคะว่า ร่างกายของเราต้องการน้ำนะคะ อย่าลืมที่จะดื่มน้ำให้เพียงพอกับร่างกายนะคะค่ะ ค่ะในบางครั้งนะคะเราทำงานเพลินนะคะ อาจจะลืมที่จะดื่มน้ำนะคะ แต่ยังไงก็อย่าลืมนะคะ ดื่มให้เพียงพอกับร่างกายนะคะค่ะ เดี๋ยวเราจะมาชิม แจ่วพริกสดปลาร้าของเรานะคะ ว่าจะอร่อยแซ่บแค่ไหนนะคะค่ะ น่าทานมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราชิมนะคะว่ารสชาติจะยังไงนะคะ ผมบอกนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ very nice นะคะ กลมกล่อมได้รสชาติหมดเลยค่ะ ไม่เผ็ดมากนะคะ เผ็ดกำลังดีนะคะ มีกลิ่นของน้ำปลาร้านะคะ แต่อย่าลืมนะคะที่จะเอาปลาร้าของเราไปต้มซะก่อนนะคะ ค่ะ รสชาติกลมกล่อมนะคะ ได้รสชาติเลยค่ะ มีความเผ็ด มีความเค็มของปลาร้าความนัวนะคะ แล้วก็ มีความเปรี้ยวนิดๆของน้ำมะขามเปียกที่เราใส่ลงไปนะคะ กลมกล่อมนะคะ ใช้ได้เลยนะคะ อร่อยค่ะ ก็จะมี มะระนะคะมะระขี้นกของเรานะคะ ที่เราต้มแล้วนะคะ นี่ก็คือเป็นยานะคะ ช่วยต้านมะเร็งนะคะ ก็อย่าลืมหามาทานนะคะ เข้ากันทั้งหมดเลยค่ะ แตงกวานะคะ เข้ากันนะคะ ถ้ามีข้าวเหนียวก็คงจะดีมากเลยนะคะ อร่อยค่ะ นี่คือปลานิลแดดเดียวทอดนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ เรามาทำปลานิลแดดเดียวนะคะ กินกับคู่กันกับ แจ่วพริกสดของเราค่ะ อร่อยนะคะ เยี่ยมเลยค่ะ ค่ะ แจ่วคลิปนี้นะคะแจ่วพริกสดปลาร้าของเราได้เสร็จแล้วนะคะ ยังไงก็อย่าลืมนะคะทำทานนะคะทำติดบ้านติดครัวไว้เลยนะคะ เวลาเราหิวนะคะเราก็ เอาออกมาทานได้นะคะ ค่ะ กินอะไรถึงสวยก็กินถ้าใครถามนะคะ กินอะไรถึงสวยก็บอกว่ากินน้ำพริกนะคะ น้ำพริกปลาร้า อร่อย แล้วก็มีประโยชน์ต่อร่างกายด้วยนะคะค่ะ ถ้าชอบคลิปวิดีโอของ AJ Boon Family นะคะ อย่าลืมนะคะ อย่าลืมที่จะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ AJ Boon Family นะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอของ AJ Boon Family แต่ถ้าผิดพลาดประการใดนะคะ ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ค่ะ Thank you for watching my video and click like. I hope you enjoy with your food. If you like and happy, please subscribe. Thank you. See you for next video. Bye.